ตอนแรกเข้ามานะคะเขาจะให้ป้ายแบบนี้สองอันนะคะ เพื่อติดรถไว้เพื่อไม่ให้สับสนตอนแรกคิดว่าเขาจะเสียเงินค่าจอดรถหรือเปล่าไม่ใช่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ใหม่ก็อยู่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะ เพื่อที่จะมาดูห้างสรรพสินค้าที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะทุกคนโอ้ขี้ฝุ่นเยอะมาก โอ้นะคะ แดดก็ร้อน อันนี้ห้างนะคะ
ใหญ่เหมือนกันนะคะทุกคนวันนี้ก็จะตั้งใจมาดูนะคะว่าห้างที่เมียนมามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะคะเพราะว่ามาครั้งแรกเลยเนาะแต่ก็ไม่ได้ไปห้างนานมากแล้วนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เนาะนะคะไปชมกันค่ะนี่ข้างในก็มีอะไรขายบ้างไม่รู้นะคะไปชมกันรู้สึกว่าจะมีเหมือน เค เอฟ ซี เนาะแต่ไม่ใช่ เค เอฟ ซี นะคะมันเป็นอืมอะไรอะนั่นแหละมันไก่ เค เอฟ ซี นะคะแล้วก็อันนี้เข้ามาข้างในห้างก็ ประมาณนี้นะคะทุกคนมีบันไดเลื่อนเลยนะคะ คนมาเที่ยวเยอะไหมก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่ายัง เพิ่งเปิดใหม่เนาะก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็มาเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาชมเนาะถึงชั้น สุดๆไปเลยนะคะไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะคะ
เพราะว่าห้างที่ทางท่าขี้เหล็กเนี่ยเห็นเพิ่งเปิดไม่นานนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสเพิ่งจะได้มาชมห้างที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะโอ้ ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ว้าว
มีกี่ชั้นไม่รู้นะคะเดี๋ยวขึ้นไปดูพร้อมกันนะคะแล้วเราจะไป อะไรตรงไหนบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ ประตูห้างก็มีทางเข้าหลายด้านมากเลยนะคะมีทางนู้นมี เข้าได้ทั้งหมดเลยอะทั้งข้างหน้าข้างๆแล้วก็ ข้างหลังเข้าได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะห้างที่ท่าขี้เหล็กนะคะ
เฮ้ยบันไดเลื่อนเหมือนประเทศไทยไหม เหมือน <laughs> ห้างมันก็
แต่ว่าของไม่เยอะขนาดนั้นนะ
ใช่ อะไร
ของไม่เยอะห้าง
อืม ไปดูของข้างในห้างนะคะว่าจะมีอะไรขายบ้างนะคะทุกคน
ภาษาจีนนะ
ใช่ โอ้ ไม่มีแต่ภาษาจีนนะคะทุกคน มีภาษาจีนภาษาพม่า ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นสามแล้ว นี่ชั้นสามนะคะ มีชั้นสามน่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะโซนขายเสื้อผ้าหรือเปล่า มีแต่เสื้อผ้ารองเท้านะคะเครื่องสำอางไหม
โซนนี้ก็จะมีเสื้อผ้ารองเท้านะคะ เสื้อผ้าพื้นเมืองอะไรต่างๆก็มีขายในห้างแล้วนะคะ ทุกคนก็ของ ชั้นสามนี่ก็ของใช้ของขายก็เยอะพอสมควรอยู่นะคะ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าของใช้เด็กเนาะ นี่เสื้อผ้าเด็กอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ
ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นสี่ ชั้นสี่มีโรงหนังด้วยเปล่าเนี่ย อ๋อเหมือนห้างในประเทศจีนเลยนะคะทุกคน มีภาษาจีนกับภาษาพม่า โอ้อันนี้ก็
ร้านเด็กเล่นเลย
ว่างเปล่าเยอะ ฮะ มีที่เด็กเล่นด้วยเหรอ ไปเลยน้องหยกของชอบน้องหยกเลย <laughs> ของชอบน้องหยกเลยค่ะ โอ้มีที่เด็กเล่นด้วย สนุกเลยน้องหยกแหละ มาทางน้องหยกแหละ นี่ชั้นสี่นะคะก็จะมีที่เล่นเด็กนะคะผู้ใหญ่ก็น่าจะขี่ได้เนาะ นี่นะคะ นั่งรถ กันแบบนี้นะคะเข้าท่าน้องหยกเลย <laughs> หยกชอบไหมคะหยกชอบไหมคะ ชอบไหม ฮัลโหล วิ่งไปก่อนเลย ไปทางไหน ไปทางไหนน่ะรู้จักเหรอ
เข้าต้องเข้าตรงนั้นเลย
ฮะ ตรงนู้นนะตรงนู้นน่ะลูกไปเลย
เมนูเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนหมดเลยนะคะ โอ้โห คือที่นี่ใกล้ไทยเนาะ แต่ว่าไม่ได้มีภาษาไทยเลยนะคะ มีแต่ภาษาจีน แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็อ่านไม่ออกเลย ชี้เอาอย่างเดียวนะคะ <laughs> ถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกก็โอเคอยู่นะ หรือว่าเจ้าของเป็นคนจีนหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจตรงนี้เนาะ แล้วก็ ที่ใช้ใช้เงินไทยนะคะ ใช้เงินไทยเนาะแต่ว่าภาษาเนี่ยต้องเป็นภาษาจีน ภาษาพม่ากำกับด้วยนะคะ ทุกคน อัน นี้ก็กำลังรอซื้อตั๋วอยู่นะคะ ก็จะมีเด็กๆมาเล่นเยอะมากเลยนะคะ นี่ห้าสิบบาทนี้ประมาณสิบนาทีเองนะคะ ทุกคน เด็กๆก็จะชอบขี่รถขี่อะไรด้วยนะคะ น้องหยกก็ชอบมากเลยนะคะ เวลาไปเล่นของเล่นอะไรแบบนี้ก็ต้องไปแบบประจำเลย
อ่า ไม่ยาวจ้างอ่ะ
ต้องไปซื้อเล่นไปอะไรตลอดเลยนะคะนี่
เป็นแนวไม่นี่เลยนะ
ถือว่าโอเคอยู่นะ
อ่าสิบบาท
ห้าสิบบาทสิบนาที
สิบนะ ห้าสิบบาทสิบนาทีครับ สนุกไหมคะจะขี่ไหมน้องหยก
อยากขี่เมื่อกี้ด้วยเนี่ย
สนุกเลยนะคะ น้องหยกก็ชอบมากนี่มือผู้ใหญ่ก็ขับได้ด้วยแล้วก็เด็กก็ขับไปด้วยแล้วก็เหยียบเหยียบเหมือนขับรถเลยนะคะ นี่สำหรับใครที่หัดฝึกรถนะคะ มาเล่นขี่รถอันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนก็จะได้ขับรถเป็นเนาะ <laughs> อันนี้ก็คือเหยียบแล้วก็ไปอย่างเดียวถ้าเราหยุดก็คือ ไม่ไปแล้วนะคะ ก็ไปแบบช้าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ถ้าใครอยากจะฝึกรถต้องมาขับขี่อันนี้ดูนะคะ อาจจะไม่เหมือนรถเนาะแต่ว่าเราก็สามารถที่แบบฝึกตรงนี้อ่าเหยียบตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยไปฝึกรถจริงอะไรแบบนี้เพราะว่ามันคล้ายๆกันนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่อันนี้ไม่ไม่มีเบรกนะคะ เหยียบแล้วก็ไปอย่างเดียวเลยนะคะในประเทศไทยแม่สายมีของเล่นเด็กอะไรแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าทุกคนรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงว่ามีตรงไหนอะไรยังไงเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะไปเล่นทางฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะ เขามีแบบว่าเครื่องแบบนี้ขับรถให้เล่นอะไรแบบนี้เนาะสำหรับของเล่นเด็กๆนั่นเองนะคะ ทุกคน นานๆมาเล่นทีก็สนุกดีนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบมากเลยนะคะ ขับรถเหมือนตัวเขาก็ขับไปด้วยอะไรแบบนี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็มีลิฟต์ด้วยนะคะสำหรับขึ้นมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานเนาะเขาก็เลยเปิดที่ของเล่นให้แบบนี้นะคะ ก็เออเลี้ยวตามไปนั่นเลยที่ที่สถานที่เขาก็กว้างด้วยนะคะ ตรงนี้อ่าก็ มาเล่นกันดูนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าที่ท่าขี้เหล็กนั่นเองนะคะ ก็เพิ่งเปิดใหม่ๆเนาะเปิดได้ไม่นานนะคะ ทุกคนก็สามารถพาเด็กๆมาเล่นได้นะคะ ทุกคน ส่วนของเล่นเด็กเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ มีหลายเล่นหลายอย่างมากเลยนะคะ มีเล่นลูกโป่ง มีเล่นทรายด้วยนะคะ ทุกคน ก็อันนี้เล่นยังไม่ครบนะคะ เล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็กลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่นเยอะเดี๋ยวติดใจนะคะ เดี๋ยวต้องเรียกมาบ่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่า
อายอน มองมองดีๆ เอาตึงต่อไหม หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้ว หมดแล้ว
感谢您的乘坐，
ว้า
欢迎再次光临。
หมดเวลาแล้วลงเลย หมดเวลาแล้วค่ะ
阿妹
พอแล้ว
阿妹
พอแล้ว
阿妹
เอาใหม่ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
阿妹
มันหยุดแล้ว ดูดูเพื่อนกลับหมดแล้วนี่มาเพื่อนกลับหมดแล้ว เพื่อนกลับหมดแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ยทำไมห้องน้ำผู้หญิงชายรวมกันเลยเหรอ ไปดิไปล้างมือไป อ้าว
นี่ไงแยกกันนี่
อุ้ย อ๋อ นี่ผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายแยกกันแบบนี้ เฮ้ย <laughs> แล้วห้องน้ำห้องน้ำผู้หญิงเดี๋ยวดู โอ้ โอ้ห้องน้ำคิดว่าเป็นห้องน้ำเป็นผัว ไม่ใช่เนาะ ห้องน้ำแบบจีนๆน่ะทุกคน โอ้ มีสักพวกอันนึง ทั้งหมดที่เหลือเหมือนคล้ายๆห้องน้ำแบบจีนอะ เออประมาณนี้เลย ส่วนมากเราจะเห็นในห้างจะเป็นชักโครกใช่ไหม มาล้างมือมา เอ๊ะบันไดเดินนี่อัตโนมัตินะเนี่ย
นี่อะไรนี่ด้วย
เฮ้ยถ้าเรามาใกล้มันถึงจะเดิน นี่อะไร โหนี่ขยะ
ระวังนะลูก
<laughs> อ๋อ ระวังนะ โอ้แม่ เออ บายบาย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะทุกคน นี่ข้างหลังเราเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าก็ยัง สองข้างข้างนั้นยังก็ปรับปรุงอยู่นะคะ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ามีพัดลม จะไปดูราคาว่าเท่าไหร่
ฝนตก
เจ็ดร้อยยี่สิบห้าบาทพัดลม เป็นตู้เย็นเป็นอะไรนะ เป็นเครื่องช่องฟรีซอะไรต่างๆนะคะทุกคน น่าจะมีโรงหนังเนาะว้าววิวตรงนี้สวยมากถ้ามีโรงหนังแล้วคิดว่าหน้าห้างเอ่อคิดว่าห้างนี้น่าจะแบบว่าคนมาเยอะอะเพราะว่าถ้าเกิดมีโรงหนังเอ่อจากไทย อะไรแบบนี้นะมาลงที่ห้างท่าขี้เหล็กอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะมีคนมาชมเยอะนะ โรงหนังอะโรงหนังเหมือนประเทศไทยอะถ้าเราอยากจะดูเนี่ยเราต้องไปดูที่เชียงรายใช่ไหมอันนี้คือ อันนี้คือเรามาดูที่ประเทศพม่าอะไรเงี้ยโรงหนังไม่ว่าจะเป็นโรงหนังเอ่อหนังเมียนมาหนังไทยอะไรเงี้ยน่าจะโอเคนะ โอ้ ทุกคน ดูวิวข้างหน้าเราจะเดินข้ามไปแล้วเอาน้องหยกกระโดดไปเลย กระโดดกระโดดข้าม ตึง <laughs> โอ้วิวสวยมากเลยทุกคน สวยสวยสวยอ้าว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมข้างบนอีกนะคะทุกคน ว้าว นี่ข้างล่างเฮ้ยเสียว ไปเลยลูก ข้างบนไม่รู้มีอะไรนะ น้องหยกกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนั่นไง เก่งกว่าน้าหนุ่มอีกน้าหนุ่มนี่ขี้กลัวมากเลยเอ้ยครับ เออเก่งกว่าน้าหนุ่มอีกน้าหนุ่มนี่กลัวนะอันนี้ ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนชั้นสุดท้าย ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านี่กำลังปรับปรุงอยู่ หรือว่ามีร้านอาหารหรือเปล่าอ่ะ จะมีร้านอาหารแน่เลยไปดูไหม ไปค่ะทุกคนเราก็จะขอตัวลงไปแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าห้างเพิ่งเปิดใหม่เนาะบางส่วนก็ยังไม่เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารชาบูแน่เลยทุกคน ดูส่องๆแล้ว โอ้ยังไม่เปิดกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ น่าจะเป็นร้านอาหารชาบูแน่นอน เพราะว่ามันมีโต๊ะนะคะโต๊ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนเนาะ โอ้ลิฟต์ก็ขึ้นมาได้นี่ลิฟต์อะ ลงนี่ดิ <laughs> ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ ร้านอาหารก็กำลังปรับปรุงยังไม่เสร็จ ยังไม่มีอะไร เค เอฟ ซี ก็ยังไม่มีเนาะเห็นไหม เห็นร้าน เค เอฟ ซี ไหม ไม่มีนะคะอันนี้ก็กำลังจะปรับปรุงน่าจะ น่าจะเป็นร้านเครื่องไฟฟ้าข้างบนเป็นร้านอาหาร ข้างบนสุดเนาะ แล้วก็ข้างล่างเป็นโซนเสื้อผ้ารองเท้าประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะทดลองขึ้นลิฟต์ดูนะคะ ว่ามันจะโอเคไหม เอาเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะ ขึ้นก็ได้ลงก็ได้อันนี้มันกำลังขึ้นอยู่มีสองลิฟต์นะคะลิฟต์เนี่ยมีสองข้างนะข้างนี้กับข้างนู้นข้างนู้นยังไม่เปิด แต่ว่าลงนี้ได้อยู่ นี่นี่เปิดแล้ว มาแล้วลูกมาแล้ว เอาสุกลัวเลยค่ะ
กลัวเหรอ
น้องหยกของเรากลัวลิฟต์นะคะบันไดเลื่อนไม่กลัวแต่กลัวลิฟต์นะคะเอออันนี้ก็มาแปลกเหมือนกันนะคะทุกคนในห้างนี้ไม่มีของไทยเลยนะคะแม้แต่อาหารการกินแม้แต่อะไรก็ไม่มีของไทยเลยเราก็จะเห็นของเอ่อของจีนไม่แน่ใจว่าของเมียนมามีหรือเปล่านะคะคลิปนี้ก็จะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ